สวัสดีมนุษย์โลกครับ สวัสดีชาวโลกด้วยครับ แล้วก็มนุษย์ต่างดาวจ้ะ <laughs> ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือวิธีการที่เขาเรียกว่าล้างไพ่โดยไม่ต้องใช้น้ำครับ เคยใช้น้ำแล้วครับ ล้างยากครับ <laughs> ไพ่มันติดกันครับมั่วซั่วหมด ใช้มือล้างเลยครับ ดีสุดแล้วครับ วันนี้ <coughs> มาชมมาดูสถานการณ์ความ ที่จะมีความเป็นไปได้ หรือน่าจะเป็นไปได้อย่างเงี้ย ของคนที่เกิด วันพฤหัสนะครับ ที่ 21 21 ธันวาคมถึงวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ ตาย กีบไพ่ลำเอียง เติมรับชมกันครับ ใบที่ 1 ใบที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 7 8 9 10 ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันอยู่นะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็ควรจะทำอยู่แล้วล่ะครับขอบคุณนะครับใบแรก มิสเตอร์เชอร์ลอต นักรบผู้ห้าวหาญ บักบั่นมุมันนะ สู้ถูไถดันทุลัง ถูลู่ถูกังไปเรื่อยก็ใช่ เก้าถ้วย แจ็คถือไม้เท้า คิงถือดาบ อ้าว เดด เดด แทมพลัน สองดาบ แจ็คถือถ้วย วินเหรียญ แล้วก็ The Strength นะครับ มาดูที่ไพ่ใหญ่กันก่อนนะครับไพ่ใหญ่ก็มี Temperance มี Chariot มีไพ่ Death แล้วก็ Strength นะครับ อย่างที่บอก ไพ่ใหญ่ให้ด้านบวกกับเรื่องการงานเป็นหลักนะครับ นี่คือสถิตินะครับ แต่เรื่องความหมายและตำแหน่งก็อีกรูปแบบหนึ่ง นะครับอาศัยความมั่วซั่ว จนชำนาญนะครับมันก็ ใช้เวลามากหน่อยแต่ก็ คุ้มครับ โลกนี้ไม่มีอะไรอัจฉริยะหรอกครับมีแต่มั่วเก่งกับฟลุกถูก <laughs> ผมก็เป็นแบบนั้น ทุกคนก็เป็นแบบนั้นนะครับ เหมือนเอดิสันต้องมั่วไปต้อง 2-3 พันครั้งก็จะได้ไฟที่มันสว่างขึ้นมาเห็นไหม แค่นี้เราก็ดูว่าเรามีคุณค่าก็ดูว่าเราเก่งนะ เพราะฉะนั้นโลกนี้ไม่มีใครเก่งมีแต่คนมั่วและฟลุกถูก <laughs> ดูภาพรวมนะครับ Death เนี่ยมันเหมือนการสิ้นสุดหรือต้องจบอะไรบางอย่างนะครับ Temperance คือเกิดการเปลี่ยนแปลงพลิกไปพลิกมาพลิกชีวิต จากสถานะหนึ่งไปสู่อีกสถานะหนึ่งก็ใช่นะครับแล้ว Chariot เนี่ยคือ ถ้ามุ่งหน้าอะไรแล้วตอนนี้ไม่มีทางที่ใครจะหยุดเขาได้เขาไม่หยุดแน่ๆ ต่อคู่ถวยจะต้องถูไถแถเถิกอะไรเถือก ทุลูถูกกังอะไรเขาก็จะไปนะครับเป็นไพ่ของผู้ที่ชอบ การแข่งขันและความชนะไม่ชอบการพ่ายแพ้นะครับ เกลียดความพ่ายแพ้มากนะครับ The Strength เนี่ย มันเป็นไพ่ผู้หญิงก็จริงนะครับแต่โดยความหมายนะครับสถานการณ์มันคือการ อดทน การต่อสู้การอดทน แล้วก็มีเป้าหมายชัดหวังว่ามันจะได้หวังว่ามันจะได้ แล้วก็ คือไม่สนหรอกว่าจะลำบากหรือเหนื่อยอะไรนะครับดูบนหัวได้นะครับเครื่องหมายไม่รู้จบครับ แพ้ไม่เป็นเหมือนกันครับ Strength ไม่ต่างจาก Chariot นะครับ ก็ดูถ้าเป็นภาพรวมมันเหมือนคุณจะจบอะไรอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นทางที่คุณเลือก หรืออาจจะถูกบังคับให้เลือกก็แล้วแต่แต่มันต้องเกิดการจบบางอย่างแล้วก็เกิดบางอย่าง ขึ้นมาแทนแน่ๆครับ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการยกย้ายการเคลื่อนที่การเคลื่อนไหวอยู่แล้ว Chariot นี่ก็เหมือนกันนะครับ Chariot เนี่ย อาชีพก็ราชการรัฐวิสาหกิจแล้วก็ พวกเกี่ยวกับการเดินทางขนส่งนะครับเดินทางและขนส่งนี่คือ สองใบนี้คือข้ามประเทศเลยนะครับข้ามประเทศเลยนะครับ ถ้ามีการเดินทางก็แน่ๆข้ามประเทศไกลนี่ก็ไพ่เดินทางนะมีแนวโน้มว่าจะต้องเดินทางนะครับหรืออาจท่านอาจจะเคยทำ ท่านทำงานที่มันเดินทางอยู่แล้ว แต่เดินทางครั้งนี้มันจะไม่เหมือนเดิมเพราะมันมีไพ่ Death เนี่ย มีไพ่ Temperance เนี่ย เหมือนจะเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ไม่เหมือนเดิมนะครับ หนักไปทางเรื่องงานเรื่องความคิดเรื่อง อะไรอะ การไม่ยอมแพ้เอาชนะครับ ดูดิมีนะครับทั้งหมดนะครับนะอย่าง นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ คิงดาบกับควีนดาบหรือ Strength เนี่ยคล้ายๆกันนั่นแหละครับตรงฉินตรงเกินไปตรงเกินตรงเป๊ะเป๊ะเกินนั่นแหละครับใช่ คิงถือดาบนะครับชีวิตตึง สองดาบคือ แสดงว่ายังไม่แน่นอนยังไม่แน่ใจอะไรบางอย่างที่จะทำลงไป คือเหมือนจะเชื่อข่าวลือเหมือนจะเชื่ออะไรที่มัน ไม่น่าจะเกิดอะ แม้รู้ว่าเขาโกหกก็ยังเชื่อมันเป็นอย่างนั้นนะสองดาบอะ <laughs> สองดาบมันเหมือนคนสองบุคลิกอะครับ ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองแล้ว ก็ เชื่ออะไรที่เป็นตุเป็นตะส่วนมากมันไม่ใช่เรื่องดีด้วยนะถ้าสถิตินะมันจะเป็นอย่างนั้น ตอนนี้มาดูเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานก็ แจ็คไม้เท้าใบเดียวไม่ได้ว่าการงานมันไม่ดีแต่การงานอ่ะมันเด่นของการเดินทางคราวนี้อย่างที่ผมบอกอาจข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามประเทศเลยก็ได้การงานถ้ามันมีไพ่ใหญ่อยู่ขนาดนี้แสดงว่า มันการงานคุณมันกำลังไปได้ดีเพียงแต่ว่า อาจจะต้อง เลือกหรือต้องจบอะไรบางอย่างเพื่อจะให้ได้อีกอย่างมาเนี่ยตามเนี่ยคือไพ่เดทนะครับ การงานก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับต่อมาเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงิน มันมีแค่คุยเหรียญใบเดียวเนี่ย มันก็คงไม่มีคนเกิดวันพฤหัสแล้วมีคุยเหรียญแล้วรวยกันทุกคนหรอกครับในความเป็นจริง แต่ถ้าดูภาพรวมๆไปมันถือว่า มีกินมีใช้มันเดือดร้อน ถ้าทำมาค้าขายเกี่ยวกับเครื่องเพชรเครื่องประดับเนี่ยยิ่งแบบ รวยไม่รู้เรื่องอ่ะ ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองรวยได้ยังไงอ่ะงงอ่ะ การเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีนะครับถ้ามีควีนเหรียญเนี่ย ไพ่เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์ถ้าผู้ชายจับได้แต่จับได้ในพื้นดวงฐานดวงนะสถานการณ์ก็พอเป็นไปได้แต่คงไม่มีผู้หญิงไหนจะมา เลี้ยงครับ ทุกคนต่างอยากหาคนเลี้ยงผู้หญิงก็อยากหาผู้ชายเลี้ยงผู้ชายก็อยากหาผู้หญิงเลี้ยง เลี้ยงกันตัวเองไม่ได้ไม่เป็นละ ไม่ได้ว่านะ <laughs> เพราะผมก็คิดเหมือนกันแหละ แต่ผมแก่แล้วคงไม่มีใครจะมาลงมาเลี้ยงอะไรผมหรอก ยากมาก แต่ไม่ยากถ้าเราคิดจะทำให้มันง่ายมันก็จะง่ายนะครับ นะครับการงานการเงินเรื่องความรักมีไพ่เก้าถ้วยไพ่รักซ้อน ไพ่เดทที่ก็ไม่ได้ส่งผลดีต่อเรื่องความรักอยู่แล้วนะครับ สองดาบก็เหมือนกันถูกเป่าหูมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ชาริออตเนี่ยก็เหมือน อาจจะมีอยู่แล้วแล้วก็มีไพ่รักซ้อนเนี่ย ชาริออตนี่เรื่องความรักก็ ไม่สนวิธีการนะบางทีถ้าลงได้ชอบแล้วก็ไม่ยอม ต่อให้มีลูกมีผัวมีอะไรเยอะแยะ ต่อให้เขามีสามีแล้วก็มันไม่รู้อ่ะกูชอบไปแล้วแล้วกูปักใจไปแล้วกูจะเอาไอ้เนี่ยกูจะเอาไอ้หมอเนี่ยกูจะเอาอีนางคนเนี้ยอันนั่นแหละประมาณนั้นน่ะ มันถึงไพ่มีไพ่รักซ้อนขึ้นมาบางทีมันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับแล้วก็มีแจ็คถ้วยนะครับ มาในรูปแบบความเป็นเพื่อน ให้ความ ช่วยเหลือเกื้อกูลมีน้ำใจอะไรแบบเนี้ยนะครับไพ่แจ็คถ้วย ถ้าความรักอ่ะมันเข้ามาถ้ามันซ้อนอ่ะ คบแบบเพื่อนดีกว่านะครับคบแบบเพื่อนดีกว่ามันจะยั่งยืนยาวนานกว่า หรือคุณจะต้องการพิสูจน์รักแท้ของคุณคุณก็ ลองใช้ยาแรงดูนะครับยาแรงนี่ ทิงเจอร์ไอโอดีนนะครับ ไม่รู้จักกันนะดิ นี่แหละผลของการที่มีอายุน้อยเลยไม่รู้จักอะไรโบราณโบราณ <laughs> แต่จริงจังมากนะมีไพ่ คิงดาบเนี่ย เรื่องความรักก็มี มันมีอ่ะไพ่บุคคลเนี่ยไพ่บุคคลทั้งนั้นเลย1 2 3 4 5 6เนี่ย7ไพ่บุคคลทั้งนั้นเลยเนี่ยไพ่บุคคล ไอ้นี่ก็ไม่ยอมแพ้ไอ้นี่ก็รักปักใจแล้วกูไม่เลิกง่ายๆไอ้นี่ก็มีความเป็นเพื่อนมีมิตรมนุษยสัมพันธ์ดีมีการ อะไรอ่ะ อบอุ่นเหมือนดูแลดีอะไรแบบเนี้ยหรือนี่ก็ มีศักดิ์ศรี มีอะไรอ่ะมีความเป็นตัวของตัวเองมีความเป็น ชัดเจนอ่ะสวยเลิศหรูชัดเจน อันนี้ก็มายกล้อแล้วกูก็ มุ่งหน้าแล้วล่ะนี่พูดถึงเรื่องความรักอยู่ใช่ใช่ <laughs> ก็คือมันมีรักซ้อนแหละครับแต่ไพ่เดทไม่ส่งผลดีในเรื่องความรักนะครับใจเย็นๆครับใจเย็นๆอย่าได้ เชื่อข่าวลืออะไรมากมายถ้าไม่เห็นกับตาบางทีก็มันอาจจะเป็นแค่เพื่อนก็ได้เป็นผู้ใหญ่ที่เมตตาเด็กอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับ เราจะไม่เอาพลังลบ มาเกี่ยวข้อง กับชีวิต หรือเกี่ยวข้องให้น้อยที่สุดนะครับอันนี้ก็เลยบอกให้ท่านใจเย็นนะครับแต่ว่าให้เรื่องยอมแพ้คงยอมกันไม่ได้นะครับถ้าเรามีเป้าหมายแล้วเราก็ต้องลุยครับ สรรสร้างในสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรามุ่งหวังนะครับ ไม่มีอะไรได้ง่ายหรอกครับ แม่นๆอย่างเราสู้หน่อย ว้าว คิดไปได้ <laughs> ต่อมาเรื่องสุขภาพนะครับสายตาไมเกรนความดันนะครับ โรคคอเลสเตอรอลสูงโรคตึงเครียดโรคเวรโรคกรรมโรคมะเร็งโรคเบาหวานผ่าตัดอุบัติเหตุนี่คือตัวนี้นะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ไปทำบุญทำทานบริจาคเลือดซะบ้างนะ ทำบุญทำทานลงศพอ่ะ ลงศพผู้ยากไร้อ่ะไม่มีเงินซื้อทั้งโลงหรอกถ้าไม่มีก็ซื้อแล้วก็บริจาคอ่ะที่เขามีแบบประมาณว่าอะไรอ่ะ ผู้ที่เขาขาดแคลนเขาไม่มี ยากแค้นแสนลำเค็ญนั่นแหละครับไปช่วยนะครับ สุขภาพเรื่องตานี่ต้องให้แสงสว่างนะครับทำบุญด้วยการให้แสงสว่าง เรื่องความดันเรื่องไมเกรนความร้อนต้อง ช่วยเหลือทำทานเกี่ยวกับของที่มันให้ความเย็นนะครับ ก็คงไม่ได้มีแค่แอร์กับพัดลมครับอะไรที่มันเย็นน่ะจะกินแล้วเย็นหรือมองแล้วเย็นก็ใช่หมดถือว่านั่นแหละครับเขาเรียกว่าลดละกรรมนะครับลดละกรรมกับสิ่งที่ไม่ดีเราก็ลดละ ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยลดละกรรมที่มันตามจิกตามทวงชีวิตทวงหนี้อะไรเราอยู่เนี่ยส่งให้เจ้ากรรมนายเวรไปนะครับ โดยประมาณนี้ก็ ถือว่าไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับมากมายนะครับถ้าคุณ ตัดเรื่องสุขภาพไป ไพ่เดทจริงๆมันก็คือความจริงที่คนหลีกหนีไม่ได้หรอกแต่มันไม่ได้แปลว่าตายนะตามไพ่ยิปซี เพราะผมดูมาคนที่ผมดูแล้วเขาตายเขาก็ไม่ได้ไพ่เดทนะครับ นะครับเพราะไม่ต้องห่วงว่าไพ่เดทจะเป็นอะไรก็ให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุ กับโรคเวรโรคกรรมที่มันซุ่มซ่อนอะไรคุณอยู่นั่นแหละครับ ก็นี่แหละครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ประจำวันที่ 21 ถึง 27 ธันวาคมนะครับ อ้าวใกล้สิ้นปีแล้วนี่ครับ ถ้าคุณกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณมีเป้าหมายถ้าคุณไม่หยุดถ้าคุณไม่ยอมแพ้แต่แวะปั๊มพักเหนื่อยปวดฉี่ได้นะครับแล้วก็รีบเดินต่อ วิ่งต่อหรืออะไรต่อ มันก็ต้องสำเร็จอย่างที่คุณต้องการแหละครับ บางทีนะครับ ใช้วิธีอ่อนหวานอ่อนโยนก็แล้วอะไรก็แล้วถ้ามันไม่ดีขึ้นก็ต้องใช้ ยาแรงจัดการกับมันซะหน่อยนะครับ นี่สำหรับคนเกิดพฤหัสนะครับ ก็มีอะไรสอบถามกันเข้ามาได้ถ้าเกิดว่า สงสัยนะครับ เพราะผมต้องย้ำว่ามันเป็นการดูแบบภาพรวมครับมันจะไม่คนใดคนหนึ่งครับซึ่งมันอาจจะมีตรงบ้างกับใครบางคนนะครับแล้วก็อาจจะไม่ตรงซะก็เยอะนะครับแต่นี่คือการดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับมันไม่ได้ระบุตัวตนนะครับเป็นภาพรวมๆนะครับ ส่วนใหญ่เรื่องดีๆมันก็ไม่ค่อยเกิดหรอก ไอ้เรื่องไม่ดีมักจะเกิดเพราะอะไรครับเพราะคนส่วนใหญ่ก็ มีอารมณ์ร่วมกับเรื่องนั้นนะเรื่องที่มันไม่ควรจะเกิดไม่ควรจะ พอโดนแหย่โดนบี้ นิดบี้หน่อยเข้าไปก็นั่นแหละครับจิตตกจิตหลอนเกิดอาการเกร็งอาการเครียดขึ้นมาทันทีนั่นแหละครับมันจะเกิดขึ้นจริงเพราะว่า คุณมีอารมณ์ร่วมด้วยนะครับเรียกว่าสั่งจิตใต้สำนึก ครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ท่าน มีความสุขขอให้ท่าน มีกินมีใช้อิ่มหนำอุดมสมบูรณ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับแล้วก็ ช่วยกันกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด กระดิ่งอะไรให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ อย่างน้อยท่านก็ มีอะไรให้ดู แน่ๆว่าท่านจะเกิดวันไหนท่านก็มีอะไรให้ดู ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าเราจะเอาแต่เรื่องดีเรื่องแย่ๆเราจะไม่สนใจเราจะ กระทืบมันแล้วเราถีบมันทิ้งออกไป ก็ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะครับทุกท่าน